จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่มีคณะแพทยศาสตร์และการละครนะครับ คนนี้อาชีพเดิมเป็นหมอ ปัจจุบัน เป็นสสตัวตลก
กงจากเราไปในคืนนั้นอย่างสงบ เพราะพ่อดิฉันเปิดคลินิกตามปกติค่ะ ปิดคลินิกนอนปกติ แต่จากเราไปอย่างกระทันหัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันช่างซ้ำซ้อนกันอย่างน่าใจหายนะคะ เรากำลังสร้างผู้ใหญ่ที่มีแผลเป็นในจิตใจ
ขอแสดงความเสียใจนะครับ ที่ทั้งอากงแล้วก็คุณพ่อไม่ได้อยู่ยั้งยืนยง และถามว่า ใครเป็นคนสร้างแผลในจิตใจครับ ธรรมชาติก็มีกฎของไตรลักษณ์อยู่แล้ว เป็นหมอไม่ใช่เหรอครับ
ผู้ใหญ่ที่เจ็บปวดกันเป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุดหรือเปล่าคะ เพราะการเป็นแรงงานและคนทำงานในประเทศไทย เราไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้เลย
เปิดคลินิกเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงาน
ว่าดิฉันเข้าใจทุกความรู้สึกทุกความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นในจิตใจของทุกท่าน
ว่างเปล่าสิ ที่พูดมายังหาสาระไม่เจอเลย
มีคำถามมากมายที่ไม่มีคำตอบ
ถามอะไรเยอะแยะ เป็นเจ้าหนูจำไม่ ต้องตอบให้สิ้นสงสัยเหรอ ถ้าตอบไม่ได้ลาออกแบบคุณใหม่นะ
มันเจ็บปวดและทรมานมากนะคะ ดิฉันหวังว่าคนรุ่นหลังจากพวกเราจะไม่ต้องเจ็บปวดกับเรื่องราวเหล่านี้กันอีกต่อไปค่ะ
เรื่องราวที่อากงตาย คุณพ่อตาย เดี๋ยวเราก็ต้องตายอยู่แล้วอะครับ จะเจ็บปวดเรื่องอะไรมันคือธรรมชาติ
แด่คุณพ่อของดิฉันค่ะ ผู้เสียสละทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีวันนี้
สภาผู้แทนรับจัดงานศพตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ลูกเดินทางมาไกลมากแล้ว
ไกลมากจริงๆครับ เข้ารกคับพงแล้วครับ กลับมารัฐสภา
หนูไม่มีคนไข้แล้วค่ะ แต่หนูมีประชาชน ที่อยู่เคียงข้างและเฝ้ามองเราอยู่
เฝ้ามองอยู่ครับ และขอให้ความเห็นว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไม่มีคณะแพทยศาสตร์และการละครนะครับ